อยากกินยาพี่น้องเอ้ยหาจกกินยา อันนี้ตนซาดให้โอ้ยก็ตายดอกดำเอ้ยมึงรอดมาแล้ว ขุดหลุมฝังกะจนขุดแล้วเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่เบิดมือขุดหลุมตะฝังอีดำ เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเบิ้งมือนี่ป่ะนี่เบิ้ง หลุมฝังงัวอีดำ ขุดเบิดมือเบิดเว้น แกงมางัวอีดำย่างได้โอ้ยสิได้ถมหลุมมือนี่ สิได้ถมหลุมพี่น้องเอ้ย แต่อยากหัวหายเว้ย เคยเห็นตายเราขึ้นมากกับเปลี่ยน เอ้ยขอเจ้า ขอให้เลี้ยงซอยลูกซอยหลานเจ้าแม่ธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่เจ้าคอกเจ้าหลักเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้า ซองก็เลย ให้เบิ่งเลี้ยงซอยลูกซอยหลานให้มุม ตายมุมให้รอดมา แม่ธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ ให้เบิ้งลูกเบิ้งหลานเด้อให้เบิ้งให้ลูกให้ห้องลูกของหลานให้ตลอดปลอดภัย ให้ช่วงให้เศร้าจังสี่ล่ะอันใดเฮ็ดบ่แมนกะ ลูกหลานก็ขอโทษน้ำหลายๆ อย่าถืออย่าซ่าผีบ้าเลี้ยงงัว นี่ล่ะเบิ้งให้ลูกให้หลานเลี้ยงซอยลูกซอยหลานฮอดมือวันพุธ วันพุธนาลูกหลานก็สิมาปรุง เจ้าคอกเจ้าลักหมากซี่ข้ามยาซี่กอกผ้าหวานซี่ผ้า นะกินยากินยูไปจังซี่ละ เศร้าตายแล้วเด้อบาดนี้ดำเอ้ยบาดนี้มึง อ่ะกินยากินยูไปเศร้าตายแล้วล่ะลูก เอาซ้ำนี่ล่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็สิเฮ็ดมาให้เบิ่งไหม ลูกขาก็เฮ็ดมาให้เบิ่งไหมดอกบาดนี้แล้วเป็นยังไง